คลิปต่อไปนะครับก็จะมาอธิบาย เกี่ยวกับ Object ที่เป็น Button นะครับ เริ่มต้นเลยก็คือผม สร้างตัวแปรนะครับ ใช้ Object create window ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สั่งเปิดมันขึ้นมา แล้วก็ background set เป็นสีดำ layout vertical นะครับ แล้วผมจะเพิ่ม ตัวแปรที่เป็น btn นะครับผม ชื่อว่า btn อ่าอะไรดีวะ open win แล้วกัน open window นะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง ti ui create button นะครับ ใน property ตัวนี้ของ create button ก็จะมี title นะครับ ผมจะใส่ว่า open window อันนี้ก็เป็นข้อความนะครับ ธรรมดา ผมจะลองใส่โดยที่ไม่ได้กำหนด width height ดูนะ ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เพราะปกติผมจะกำหนด width height มัน ก็เป็น window แล้วก็ add ตัวของปุ่มลงไปนะครับ โอเค ลองรันดูก่อนว่ามันขึ้นหรือเปล่านะฮะ จะเห็นว่าปุ่มถูกสร้างแล้วแต่ว่าอยู่ชิดบนเลย เพราะว่าผมใส่ layout เป็น vertical ไปนะ ผมเอาออกก่อน คอมเมนต์ไป แล้วรันใหม่ โอเค เหมือนกับว่าตอนนี้ผมได้ปุ่มแล้วอยู่ตรงกลาง เมื่อทำการคลิกหรือกดเนี่ยมันจะมี action นะครับ เป็นแบบว่าคล้ายๆ active อะ ปึ๊บ ผมจะลองใส่ background ให้มันดู นะครับ background color สีขาวแล้วกัน รันใหม่ จะเห็นว่า ตัวปุ่มเนี่ยจะมี พื้นหลังนะครับ แต่มันจะชิด เทคเลยเห็นไหมฮะเพราะเราไม่ได้กำหนดไซส์ให้มัน ผมบอกว่าปุ่มเนี่ย อ่ามีความกว้าง นะครับ ประมาณเอาใหญ่ๆเลยแล้วกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สูง ยี่สิบ เลย เปอร์เซ็นต์ ปุ่มเบลเลอร์บาร่านะครับตอนนี้ ก็ ง่ายๆครับ ตัว Object เนี่ย ที่เป็น Button เนี่ย ก็จะมี property คล้ายๆกัน ก็คือ มี background มี ความสูง ความกว้างเนี่ยนะครับ ก็คร่าวๆ คราวนี้เนี่ย เรา จะ ใส่รูปให้ปุ่มได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะใส่ background ให้มัน ใช้ property ที่ชื่อว่า image นะครับ แล้วผมก็ใส่ ผมลองเอารูปหนึ่งมาใส่แล้วกัน ผมก็พิมพ์ slash image นะครับ ที่อยู่ของมัน แล้วก็ชื่อรูปมัน นะครับ รูปที่ศูนย์แล้วกัน แล้วผมจะคอมเมนต์ title ไว้ก่อนแล้วกัน คือไม่ต้องมี text อะไม่ต้องมีข้อความ แต่ว่าใส่รูปแทนนะฮะ มันมาแล้วครับ เพียงแต่ว่าตัวของรูปมันขนาดมันไม่ได้นะครับผม ต้องใช้ขนาด property ที่เราไม่ได้ set width height นะครับ รูปน่าจะมาอยู่ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องปุ่มก่อนแล้วกันว่ามัน action อะไรได้บ้างแล้วกันนะฮะ ตัวรูปเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีหลังแล้วกัน โอเค คราวนี้คำสั่งในการกดปุ่มเนี่ย เหมือนกันเลยที่ผมเคยอธิบายไปก็คือ add event listener นะครับ คราวนี้เนี่ย ผมจะลองคำสั่ง alert ดู open window alert ข้อความมาก่อนนะครับ ว่ามันทำจริงหรือเปล่า โอเค มันทำคำสั่งในการคลิกเราได้ใส่คำสั่งให้มันนะครับผม แล้วก็ให้มัน alert ข้อความออกมา คราวนี้เนี่ย เราจะทำการเปิด Windows ใหม่นะครับ โดยการที่ผมจะต้องสร้าง Windows ขึ้นมาก่อน Win สอง ละกันง่ายๆ แล้วก็ create window นะครับ ออกมา background สีแดงละกันนะครับ แล้วก็ใน Windows สอง เนี่ย ผมจะใส่ Label ไปด้วย เพื่อจะให้รู้ว่ามันคือ Windows อะไรนะครับ ผมก็ใส่ข้อความไปว่า Windows สอง นะครับ แล้วผมก็ทำการเอา Label เนี่ย ใส่ไปใน Windows สอง โดยใช้คำสั่ง add label จับมันยัดลงไปนะครับ ทีนี้โอเค ถ้าหากใส่แค่นี้เนี่ย เมื่อกดแล้วอะจะไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่ายังไม่ได้สั่งเปิด Windows สอง นะครับ ในตอนทิ้งท้ายในการทิ้งคำสั่ง Windows เนี่ย ให้เรา action มันโดยการเปิดคำสั่ง Open นะครับ ซึ่งถ้าถ้ามีคำสั่ง Open ปุ๊บเนี่ย Windows จะทำงานขึ้นมาทันที โอเค เรามาลองดูกันนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกดแล้วอ่ะ Windows สองอ่ะจะมานะครับผม คราวนี้พอมา Windows สอง แล้วเนี่ย เราอยากกลับไป Windows หนึ่ง ทำยังไงอะครับ ผมจะสร้างปุ่มเพิ่มนะครับ อีกปุ่มหนึ่ง เป็นปุ่ม back ขออนุญาตกรอบแล้วกันนะครับ กด Command Shift F นะครับ เป็นการจัด format code นะครับ โค้ดจะเรียงกันสวยงามนะครับผม โอเค แล้วผมก็เปลี่ยนชื่อตัวแปรนะครับ close win นะครับผม แล้วก็อันนี้ title width height แล้วผมก็ต้องเอาตัวปุ่มที่ผมสร้างใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปใน Windows ด้วยนะครับ Label ผมให้มันสูงหน่อยแล้วกัน เผื่อลงมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วลองแสดงผลดูแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ Windows สอง มีปุ่มใหญ่ๆ ขนาดเดียวกันขึ้นมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าผมกดปุ่มเนี่ย มันจะไม่ทำอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่คำสั่งคลิกให้มันนะครับ ยังไม่ได้ใส่คุณสมบัติในการคลิกให้มัน มันเลยกลายเป็นปุ่มเปล่าๆ ที่ยังไม่ได้มีการ action ทำอะไรนะครับ โอเค คราวนี้คำสั่งในการคลิกคืออะไรเอ่ย ดูจากนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ add event listener ให้มันแล้วผมก็บอกว่าเมื่อคลิกแล้วเนี่ย Windows สองอ่ะ ให้เรียกคำสั่ง close นะครับ คือปิด เอาละครับ จะเห็นว่าผมสามารถเปิด Windows ขึ้นมาแล้วก็ปิด Windows ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมข้องใจนิดนึงเกี่ยวกับ อ่า background นะครับ background image ของรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู ผมจะคอมเมนต์แล้วก็ใส่ property ตัวที่เป็น background image นะครับ เมื่อกี้ผมใส่ property ผิดเนาะ ไปใส่ image มันเลยหาไม่เจอ โอเค แล้วผมจะไม่ใส่ความกว้างของความสูงนะ เอาเป็นว่าเป็นปุ่มที่ดึงรูปออกมาเลยแล้วกัน ลองดูว่ามันจะแสดงผลยังไงนะครับ โอเค จะเห็นว่าปุ่มเนี่ยสถานะของมันเนี่ย property เนี่ยได้เรียกรูปขึ้นมาแล้วนะครับ แต่รูปมันเล็กไปหน่อยนะฮะ เพราะว่ารูปต้นฉบับมันเล็ก โอเค แต่คุณสมบัติมันก็ยังทำได้อยู่นะครับ ปกติ เดี๋ยวผมให้มันใหญ่หน่อยแล้วกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่ารูปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อัตราส่วนของผมก็จะใส่ให้มันตรงกัน โดยการใส่ไป สามสิบคูณสามสิบ แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ รูปใหญ่ขึ้นแล้วนะครับผม จะเห็นว่าตอนเรากดค้างเนี่ย กึ๊ก มันจะมีการ Active นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับไฮไลท์สีดำขึ้นมานะครับผม เราสามารถ Action ในการที่เรากดค้างเนี่ย เปลี่ยนเป็นรูปอีกรูปหนึ่งก็ได้นะครับ มันมี property อยู่ Background Selected Image นะครับ ผมก็จะใส่รูปที่สองไปละกันนะครับ เรียกรูปนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ พอผมกดค้างปุ๊บนะครับ มันก็จะเรียกรูป Active อีกรูปนึงขึ้นมานะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเป็น สำหรับคนที่อยากให้มีการ action ของปุ่มนะครับ เปลี่ยนสถานะแล้วก็เปลี่ยน ตัวรูปว่าเรากดปุ๊บให้มัน ใช้รูปอะไรแทนตอนที่เรา action ในการกดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่อธิบาย เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างปุ่มนะครับ แล้วก็มี property ในการใส่รูปนะครับ แล้วก็ action ในการกด แล้วก็การเปิด Windows ใหม่ นะครับผมประมาณนี้ครับคร่าวๆ